วิธีการปอกทุเรียนนะคะ เราจะต้องปอกตามร่องของเขานะคะ ทุกคนนี่ปอกตามมีดก็ต้องคมนะคะ แล้วก็แข็งแรงด้วยนะคะ ถ้ามีดไม่คม มีดไม่แข็งแรง มีดบางจนเกินไป มีดอาจจะหักได้จ้า เราอาจจะไม่ได้กินนะจ๊ะ เฉียวขา นี่ก็เฉาะตาม เฉาะตาม นี่ สุกแน่นะเนี่ย ทำไม
โอ้
อืม ปกติเราจะซื้อแต่ไซส์ใหญ่ๆนะทุกคน เพราะว่าเราชอบของใหญ่เนาะ แต่มันไม่พร้อมกินสักลูกเลยลูกใหญ่อะ เราก็เลยต้องเอาลูกเล็กมา support จิตใจตัวเอง หนึ่งลูก ลุ้นมาก
นี่
ได้ยัง
ยางแปด
วันนั้นเราปอกเองก็ได้แผลมาหนึ่งแผลทุกคน ประมาท ประมาทหนามทุเรียนเกินไป ข้าแต่ดีใจว่าเจ้าของปอกได้ <laughs> มันไม่ง่ายนะทุกคน ถ้านอกจากว่ามันจะสุกแบบสุก สุกสุกเลยอะ
สุกนิ่มเออ
เดี๋ยวให้ดูข้างในก็จะ นี่ ดูกว่าจะได้ คันผู้ใดอั่นคอบ่แข็งมือบ่แข็งก็ซื้อกินโลดเด้อพี่น้อง ซื้อพร้อมกินโลด มันปอกยากอยู่ สิขาดก็บ่ขาด มีด มีดอันเนี้ยคุ้มมากเลยทุกคน มันบาง มันเล็กก็จริงนะ แต่ว่ามันแข็งมากเลย แข็งแล้วก็คม บ่คมจั่งใดเนาะ ห้าหกร้อยพู้นเนาะ ดวงนี่ นี่ทุกคน โอเคนะ เดี๋ยวเราจะมารีวิวเนื้ออีกทีนึงนะ อ่ะ เสาะก็ได้ นานก็ไม่เป็นไรหรอกเนาะ อยากให้ทุกคนเห็นวิธีการปลอกทุเรียนนะคะ น่าจะพอเอาไปขายทุเรียนได้ไหมเนี่ย วิธีการปอกทุเรียนของเราน่าจะไปขายทุเรียนได้ไหมคะ เดี๋ยวค่อยอันนี้ เอาฝั่งนี้ได้ไหมหรือว่าอันนี้จะเอาไว้ก่อน เอาแบบนี้เลยเหรอ มันสุกหรือยัง อยากให้ลุ้นเนื้อไปด้วยกัน โอเคทุกคน เดี๋ยวเรามารีวิวเนื้ออีกทีหนึ่งนะโอ้ย เอาถุงออกไหมมันลื่น มันจะบาดมือเด้ออืม <laughs> จับปักทุเรียนบ่เป็นจับเจ็บเนาะ น้ำมันน่ะ <laughs> นี่ เพิ่นคือเฮ็ดง่ายแท้ ระวังมันบาดมือเด้อจ้า นิ่มหรือยัง อ่า มาโชว์สักพูสี ยังไม่ต้องเอาออกจากเปลือกก็ได้ โชว์ก่อน
จนสุกดี ไก่ฉีก
ยังไม่นิ่ม งั้นแม่ยังไม่เอานะ อันนี้เอาไว้ก่อนนะ อีกฝั่งหนึ่ง บ่มไว้ก่อน โชว์เนื้อให้หน่อยค่ะ นี่ทุกคน
อร่อย
สวย ขนาดลูกเล็กนะเนี่ย ยังสวยขนาดนี้ทุกคน จัดไปจ้า มหกรรมทุเรียนเด้อ